มาทำตามอีโมจิแทนโมนี้กันค่ะทุกคน อย่างแรกสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นี่นะ นี่นะสตรอเบอรี่ ไม่ slow เท่าไหร่นะทุกคน อย่างที่สองเป็นขนมปัง ขนมปัง นี่นะ ขนมปัง อย่างที่สองเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนี่นะ นี่เลยช็อกโกแลต อย่างต่อมาเป็นดังโงะ ดังโงะ เป็นแบบกระดาษนะ อย่างที่สองเป็นแพนเค้ก แพนเค้กนี่นะแพนเค้กไข่ดาว อย่างสุดท้ายเป็นเนย เนย เรามีอยู่ นี่ไงเนย บ๊ายบาย